นี่คือ Hino เจ็ดร้อย สิบสอง ล้อ แท่นเตี้ยหรือล้อเตี้ยนะครับ ขอบกระทะ สิบเก้าจุดห้า ขนาดยาง สองสี่ห้า นะครับ เป็นรถแท้ทั้งคันนำเข้าจากญี่ปุ่น หัวเครื่องเกียร์คัสซีเพลาล้อยางนำเข้ามาทั้งคันจากญี่ปุ่นนะครับ เมื่อนำเข้ามาเราก็จะมาเก็บงานให้ลูกค้าตามรูปนี้นะครับ โดยการแกะและถอดสายไฟออกทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วจะทำการทำความสะอาดคัสซีโดยการยิงทรายอีกทีนะครับ เพื่อลอกเศษสนิม หรือคราบสีเก่าๆออกนะฮะ หลังจากยิงทรายเสร็จก็จะทำการพ่นสีรองพื้นนะครับ พ่นสีคัสซีเสร็จค่อยประกอบสายไฟต่างๆเข้านะครับ ดังนั้นงานทุกคันที่ออกมา เราทำออกจากหัวใจของเราจริงๆ ซึ่งเราเอาความรู้สึกในการเป็นเจ้าของรถทุกคัน ในการดูแลรถของลูกค้าอย่างเต็มที่สุดความสามารถของเรานะครับ อันนี้ให้ดูกันแบบสดๆ เปลือยๆ อาจจะไม่สวยงามนะครับ เนื่องจากอยู่ในขั้นตอนของการปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้น ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าสนใจ สิบสอง ล้อ คุณภาพดีราคาไม่แพงก่อนที่จะขึ้นตัวถัง เราจะมีการเก็บงานรายละเอียดคัสซีช่วงล่างให้เรียบร้อยนะครับ สีชอบใจสีไหนหรือไม่ชอบใจสั่งเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานหลังจากขึ้นตัวถังเสร็จ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ